นี่แม่น้อยสิเฮ็ดมะระผัดไข่นะคะ กินข้าวนะคะ บ่มีหยังมากมายนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ นิดนึงนะคะ ตามด้วยกระเทียมเลยค่ะ ผัดกระเทียมพอหอมนะคะ ใส่มะระลงไปเลยค่ะ สาเหตุที่แม่น้อยใส่มะระลงไปก่อน เพราะว่าแม่น้อยต้องการเอาความร้อนจากน้ำมันลดความขมของมะระนะคะ เป็นวิธีหนึ่งที่ซอยได้นะคะ ผัดมะระไฟฮ้อนๆนะคะ ผัดน้ำมันไปก่อน อย่าเพิ่งเฮ็ดหยังมันนะคะ ผัดไปจนมันเริ่มจะสุก เฮาค่อยมาปรุงมันนะคะ เนี่ยค่ะ ผัดไปก่อนนะคะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ ค่อยใส่ไข่นะคะ ไข่เฮาใส่ทีหลังค่ะ นี่อีกเทคนิคนึงนะคะ เพราะว่ามะระมันขม เฮาจะใส่วิธีผัดน้ำมัน เอาความร้อนของน้ำมัน ดับความขมของมะระนะคะ จากนั้นเฮาก็จะเคี่ยวไปไว้ข้างนึงนะคะ เติมน้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ ตอกไข่ใส่นะคะ อย่าเพิ่งไปเฮ็ดหยังมันนะคะ เคี่ยวไข่ให้สุกก่อนนะคะ เฮาก็มาเคี่ยวไข่ ให้ไข่มันเป็นชิ้นเป็นอ่อน ให้มันเป็นชิ้นเป็นตอนก่อนนะคะ เห็นบ่คะ จากนั้นเฮาจะเอามะระเฮามาผัดกบกันค่ะ เห็นบ่คะ น่ากินบ่คะ จากนั้นเฮาค่อยปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ ผงนัวหรือว่าผงชูรสนะคะ นิดหน่อย ซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ มะระผัดไข่ แม่ไหย่น้อยจะใส่พริกทอดนะคะ ลงไป พริกแห้งทอดนะคะ ลงไปเสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้นะคะ เดี๋ยวตักใส่จานจ้า อาหารเช้าของแม่ไหย่น้อยเนาะค่ะ มะระผัดไข่ใส่พริกแห้งทอดนิดหน่อยนะคะ ราดข้าวแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ เห็นบ่คะ น่ากินบ่คะ มากินนำกันกับแม่ไหย่น้อยนะคะ เดี๋ยวชิมให้เบิ่งนะคะ มากินนะคะ ข้าวเช้านะคะ ก่อนไปโรงเรียนนะคะ กินฮองท้องก่อนเนาะค่ะ ผัดมะระ แม่ไหย่น้อยใส่พริกทอดไปนำนะคะ เพื่อความแซ่บนะคะ เห็นบ่คะ
อย่าเลยค่ะ ในซอยแคบมาก
แล้ว
มะระบ่ขมนะคะ ขมก็ขมนิดๆนะคะ แต่รสชาติของมะระบ่แม่นว่าบ่ขมซะเลยนะคะ แต่บ่ขมซะเลยก็บ่แม่นมะระเนาะค่ะ แต่ว่าแม่ไหย่น้อยยืนยันว่าแซ่บค่ะ แล้วก็บ่ขมถึงขนาดกินบ่ได้ ขมนิดๆนะคะ ติดปลายลิ้น ขมเป็นยานะคะ แต่บ่แม่นขมแบบเอาให้ตายกันคนละข้างเนาะค่ะ เห็นบ่คะ ฮ้อน มะระผัดไข่ แม่ไหย่น้อยมักกินมะระนะคะ เป็นยาได้นะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ มะระเต็มๆค่ะ ได้รักจากใจจ้า